สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาติดตั้งครับปั๊ม submerse ที่ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็แดดร้อนมากนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นนะครับ ก็เป็นปั๊มขนาด 340 วัตต์ 3 แผงนะครับ โครงก็ทำเองนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ ในการติดตั้ง ตอนนี้ก็ต่อเสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ แต่จะลากยาวหน่อยนะครับ เป็นสายสี่เส้นนะครับ นี่ครับ ต่อไป มันจะมีบ่อบาดาลอยู่ตรงโน้นนะครับ เดิมๆมันจะเป็นบ่อที่ติดเครื่องอยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะเอาพลังงานจากโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ มาติดตั้งลงบ่อ อาจจะไกลหน่อยนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มขนาด 2 นิ้วนะครับ ในการติดตั้งวันนี้ อุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับ
และก็ติดตามมาด้วยหนึ่งผลงานเสียงเพลง ผัวเฮาเป็นแฟนเขา เพิ่นว่าเนาะ ฮ้องโดยคำหล้า จันทะวงศ์ สองผลงานเสียงเพลงม่วนๆ ฝากตอนให้แล้ว สลับสับเปลี่ยนหลายหม่องหลายบ่อนหลายพื้นที่ก็อาจจะกำลัง
ซับเมิร์สลงไปครับ มันคุ้ง มัน
สิซอยว่าตัวจะขึ้นมาดิ นี่กันหน่อย
ก็กล่องคอนโทรลมันจะมีบอกนะครับ ว่าวิธีต่อมันต่อยังไงครับ นี่ครับ ผมก็ต่อตามสีที่ต่อเชื่อมแล้วนะครับ
ถ้าก็ตั้งโตได้แล้วบ่จักปานนี้ แม่นบ่พี่
ก็สกัดได้ไปนำ ได้แล้วเนาะ
ไปเลย มันก็จะรวยเด้อ มองไกลๆ ก็ได้
เอาลง ขั้นตอนนี้สำคัญ
ขึ้นมาแล้วประมาณ
ล้มอยู่ ขึ้นไปขึ้นไปแล้ว โอ้ เอ้า ติดต่อ โอ้ ลงมาได้ ใช่
เหยียบติล่ะ
สิมาลงเลย อย่าหัวมัน เอาบ่มีเวลาไปเฮ็ดให้มันก็ปล่อยมันตายไป นะครับ ได้ไปเด้อ โอ้จับไปได้โดนอยู่บ่
เรื่องธรรมดาความมา
มันไม่ได้เพิ่งเอาออกก็ได้หมุนใส่มัน
โอ้นี่เรื่องง่ายเลย
อันนี้หย่อน8 เมตรนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แผงเราตั้งอยู่โน้น เรามาดูกันนะครับ1 ชั่วโมงผ่านไปอันนี้เป็นการแค่ลองนะครับ บ่อตัวนี้นะครับ มันเป็นบ่อแบบผมเอาลงไปแล้วมันลงอีกไม่ได้ครับลงได้แค่8 เมตรเป็นบ่อเก่าผมไม่แน่ใจว่ามันกี่นิ้ว แต่ตอนนี้นะครับ น้ำก็จะออกประมาณนี้นะมันจะออกมาเป็นจังหวะจังหวะ นี่ครับ แล้วมันก็จะออกมาเป็นจังหวะแบบนี้ นี่ครับประมาณน้ำก็ใสครับอันนี้ผมลองเปิดทิ้งไว้ ประมาณ1 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ แดดมีแหละมีแดดแรงบ้างมี แดดไม่แรงบ้าง โอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ